สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน การทำปกคลิปในแอป Sony Vegas นะครับนี่ แอปตัวนี้เลยนะ มา เริ่มกันเลยครับ กดคลิกเข้าไปใน Sony Vegas นะครับ อันนี้ผมรู้แค่ Sony Vegas นะครับ เออโปรแกรมอื่นยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยว คลิกเข้าไปแล้วก็รอไปเรื่อยๆนะครับ คอมเร็วก็จะเร็วนะครับ
I'm waiting and always hesitating.
คุณอยากจะ เอาพื้นหลังของอันนี้เป็นสีขาว
Heart on fire.
คุณจะบันทึกยังไงเอ่ย ง่ายมากนะครับตรงนี้คุณก็กดคลิกเข้าไปนะครับ อะไรนะครับ ก็ไปที่ตรงนี้แล้วก็กดที่ ฟูดอะไรสักอย่างนี่แหละครับ กดคลิกไป แล้วกดที่ตรงนี้ครับนี่ นี่กดคลิกเข้าไปปั๊บ เราจะเอาไว้ที่ตรงไหนครับ ผมจะขอไว้ที่ตรงรูปภาพ เซฟเข้าไป โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะมาดูนะครับว่า อยู่ตรงไหนเอ่ย มา นี่
I walk around like that nigga. Finger on the trigger. If a nigga wants some smoke, I let it chopper eat it nigga. I came with the dirty hit, I'm leaving with a body. If he try me, don't stop it, shooting out the big body. I walk around like that.